กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง อยู่กับมิตร อย่าทำลายมิตรของตน เกิดเป็นคนสำนึกตนจนรู้ทั่ว อยู่กับมิตรคิดร้ายนั้นน่ากลัว ตัวของตัวรักตัวชั่วไม่ทำ จงรู้จักช่วยเหลือจุนเจือกัน คนเรานั้นหมั่นฝึกดีมีธรรมนำ ภาวนารู้กายจิตวิเศษล้ำ ทุกเช้าค่ำฝึกปล่อยวางช่างสบาย